นะคะ งามงาม แล้วก็อีกผืนหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งผืน จะเป็นครามเข้มนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นงานครามเข้ม ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเอวพร้อมใส่อยู่ที่สามสิบสี่นิ้วนะคะ เอวพร้อมใส่อยู่ที่สามสิบสี่นิ้วแต่ว่าใส่ได้ตั้งแต่เอวสามสิบนะคะสามสิบถึงสามสิบหกเลยนะคะรุ่นนี้ นี่เป็นกระดุม ติดกระดุมแบบนี้นะคะ เป็นงานครามเข้มนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นงานครามเข้ม เข้ากันกับชุดเลย ครามเข้มเส้นเล็กนะคะ ครามเข้มเส้นเล็ก <laughs> มีงานปัก อลังการมาก นะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะเพื่อนๆค่ะ สามพันห้าร้อย บาทคุ้มมากๆเลยนะคะใส่สบายใส่สวยด้วยใส่ได้ทุกกาลเทศะนะคะใส่ได้ทุกงานเลย นะคะ สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็จะมีแบบ เผื่อเพื่อนๆมีทรงมี อะไรของตัวเองนะคะอยากไปตัด อยากไปตัดเองตัดเป็นชุดเดรสก็ได้นะคะเพื่อนๆตัดเป็นชุดเดรสก็ได้ นะคะนี่ ก็มีขายเป็นผืน ตัวนี้ยาวสองเมตรนะคะเพื่อนๆค่ะ ยาวสองเมตรเลยนะคะ ตอนนี้ มาหลงมาผืนเดียวอะนะคะ ถ้ายังไม่ตัดนะคะราคานะคะเพื่อนๆอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ สองพันแปดร้อย ส่งฟรีนะคะ นี่นะคะเป็นงานกระตุยเครือคามงามๆเลย งานปักดอกไม้สวยๆนะ หวานน่ะ แล้วเส้นเล็กนะคะเส้นเล็กใส่สบายนะคะ เส้นเล็กใส่สบาย นะคะ สองพันแปดร้อย นะคะ หนึ่งผืน ก็จะมีเสื้อนะคะเพื่อนๆค่ะ งานเสื้อ กะเหรี่ยง เส้นเล็กนะคะ งานเสื้อราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท อกได้ถึง สี่สิบสอง นะคะ ใส่ได้ ตัวนี้ อกได้ถึง สามสิบสี่ นะคะ เพื่อนๆค่ะ สามสิบสี่ คอวี แขน ปักด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้า หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ก็สวย เป็นงานผ้านะคะ เหมยอยากให้เน้นที่งาน ดูที่งานผ้าเขานะ สวยมาก ไม่ต้องดูที่ทรง เพราะว่าทรงเนี่ยใส่เพื่อนๆดูแบบแบบนี้แล้ว พอเวลาใส่นะเพื่อนๆเอ้ย คือมันจะออกสไตล์น่ารักน่ารักอะค่ะ เพื่อนๆใส่กับยีนก็ได้นะ ใส่กับกางเกงยีนนี่เหมย เชียร์เลย แนะนำเลยว่า น่ารักมากๆเลยนะคะ หรือว่าใส่กับผ้าถุงเมื่อกี้ก็ได้นะ ใส่กับผ้าถุงเมื่อกี้ คือลายมันคล้ายๆผ้าถุง ปัก นะคะ ตัวนี้สวยเชียร์ อ่า ส่วนตัวนี้ยังเหลือ ยังตก ยังตกหล่นอยู่ชุดหนึ่งนะคะ ตกหล่นอยู่ตัวหนึ่ง นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ เป็นงาน ปักนะคะ เป็นงานปักเสื้อกะเหรี่ยงนะคะ เสื้อกะเหรี่ยงปักแบบทั้งตัวแบบนี้เลย นี่ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นถัก ถักฝ้าย ฝ้ายที่เราทอผ้าเนี่ยแหละค่ะ เอามาถัก เพื่อต่อเชิงด้านหลัง จะไม่สั้นนะคะ จะไม่สั้น อกได้ถึง สี่สิบแปด เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อกได้ถึง สี่สิบแปด ใส่สวยเลยนะคะ ราคานะคะ เพื่อนๆค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจนะคะ เพื่อนๆต่อรองราคากับเหมยได้นะ ตัวนี้เดี๋ยวเหมยจะขายราคาทุนให้เลยนะ เดี๋ยวขายราคาทุนให้ แต่ใส่สวยแน่ๆ ที่ลดราคาไม่ใช่ว่าเขาด้อยค่าหรืออะไรนะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆได้ใส่ของที่แบบ สวยนะคะ แล้วก็ราคาก็ น่ารักเนาะ ราคาน่ารัก อ่ะ เราจะไปเสื้อคลุมกันนะคะ ไปเสื้อคลุม จะเป็นเสื้อคลุม นี่ ใครที่รองานเจ้าหญิง ใครที่รองานเจ้าหญิงคะ มีมาหนึ่งตัวนะ เออ มีมาหนึ่งตัวนะคะ เพื่อนๆค่ะ มีมาหนึ่งตัวงานเจ้าหญิงนะคะ เป็นเสื้อผ้าฝ้ายเข็นมือเส้นใหญ่เลยตัวนี้นะเป็นเสื้อคลุมนะคะ ทรงยูกาตะ ฝ้ายเข็นมือเส้นใหญ่เป็นงานฝ้ายกระตุยนะคะ กระตุยอ่อนนะ งานกระตุยอ่อนคือสีละมุนมากนะคะ รุ่นนี้สีละมุนมาก เป็นเสื้อคลุม อืม นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ อกนะคะ เพื่อนๆค่ะ อกได้ถึง สี่สิบแปด เลยนะคะ อกได้ถึง สี่สิบแปด นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นลายเจ้าหญิงน่ารักนะคะ มีกระเป๋าโจเป็นทรงยูกาตะสั้นนะคะ เสื้อคลุม ราคานะคะ เพื่อนๆราคาอยู่ที่ สามพัน บาท ส่งฟรีนะคะ สามพัน บาทส่งฟรีค่ะ เพราะว่าลายเจ้าหญิงนี้เราได้เพิ่มค่าปักให้อีกนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะว่าช่างปักเขาก็ขอเพิ่มราคาด้วยนะคะ เพราะว่าสินค้าก็แพงเนาะ สินค้าก็แพง ฝ้ายก็ขึ้นราคาหมดเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่าครองชีพก็เพิ่มขึ้น เมื่อสินค้าแพงค่าครองชีพก็เพิ่มขึ้น จากที่เคยปักราคาเดิมที่พอปักได้อยู่ ก็เริ่มอยู่ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เริ่มอยู่ไม่ได้เราก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูล เราก็เพิ่มค่าปักให้ช่าง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นแรงให้พี่ๆเขาปักให้เนาะ สวยนะ ตัวนี้ราคา สามพัน บาทนะคะ จากปกติเคยขาย สองพันแปดร้อย บาท เหมยก็ขออนุญาตขึ้นราคาหน่อยนะคะ ปกติขาย สองพันแปดร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ รอบนี้ขายอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ สามพัน บาทก็แทบก็เหมือนไม่ได้อะไรก็เหมือนกับขายราคาเดิมนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆค่ะ แต่ว่าเรามีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ แทบไม่ได้อะไรเหมือนเดิม อ่า เสื้อคลุม ตัวนี้เป็นลายดอกไม้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ลายดอกไม้นะคะ ฝ้ายเป็นฝ้ายเข็นมือ เป็นฝ้ายเข็นมือ กระตุยนะคะ เพื่อนๆ กระตุย แล้วก็ ฝ้ายขาวนะคะ ทอเป็นเหมือนดินที่อยู่ตรงภูพานนะคะ เพื่อนๆ เหมือนดินที่อยู่ในภูพานนะคะ เป็นดินแบบทรายนะคะ เป็นดินเหนียวปนทรายนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดินเหนียวปนทราย นี่นะคะ อกนะคะ เพื่อนๆ อกได้ถึง สี่สิบแปด เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ อกได้ถึง สี่สิบแปด เอาน้องก้าว ทำอะไร ไปเลยลูก ไปรอข้างนอกก่อน ครับ <laughs> ลูกชายนะคะ คือถ้าเข้ามาขายช่วยแม่ก็ไม่ว่าอะไรนะคะ อันนี้จะเข้ามาเล่นกล้องนะคะ มาเล่นกล้อง <laughs> ซึ่งอาจจะทำให้มีการผิดพลาดนะคะ ทางเทคนิคตอนนี้ก็กำลังร้องไห้อยู่หน้า หน้า หน้าร้านนะคะ อ่า สำหรับเสื้อปะละปะปักดอกนะคะ เพื่อนๆ เสื้อปักดอกราคานะคะ ให้พิเศษก็แล้วกัน ให้พิเศษเนาะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท โอเคนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าเดียวกันนะคะ เพื่อนๆ คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าจะปักสไตล์นี้ ดอกเขาจะอยู่ตรงบ่าไหล่ นะคะ ดอกเขาจะอยู่ตรงบ่าไหล่นะคะ เหมยอกอยู่ที่ สามสิบหก นะคะ เพื่อนๆคะ เหมยอกอยู่ที่ สามสิบหก นะคะ นี่ใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ แต่หน้าผ้าอยู่ที่ สี่สิบแปด นิ้วเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ หน้าผ้าอยู่ที่ สี่สิบแปด นิ้ว นี่นะคะ ลายจะเป็นลาย ขึ้น ลายข้างบน ปกติจะปักตรงชายใช่ไหม ตอนนี้ แม่แม่ช่างก็ออกแบบให้มาปัก ด้านบนแบบนี้นะคะ สวยค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท ให้ราคาแบบ จุกๆนะคะ ถ้าอันไหนที่เรา <laughs> ขายไม่แพงได้เราก็ขายไม่แพงนะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าอันไหนที่พอแบบ เราอยู่ได้ทั้งสองฝ่ายทั้งลูกค้าทั้งเราแบบเนี้ย ขายไม่แพงได้เราก็ขายไม่แพงนะคะ แต่อันไหนที่แบบ มันไม่ได้จริงๆอะค่ะ คือเหมยก็อยากขายของถูกให้ลูกค้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่า ลูกค้าทุกคนเป็นเหมือน เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาติเหมยอะค่ะ คือเราอยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้ ด้วยกันนะคะ เพราะว่าลูกค้าทุกคนของเหมยนั่นเหมยไม่รู้ยังไงนะคะ มีแต่คนน่ารักน่ารักนะคะ มีแต่คนน่ารัก แทบไม่ต่อบางทีก็ไม่ต่อสินค้าเราเลยอะ คือเข้าใจเข้าใจ เข้าใจสถานการณ์เข้าใจเราอ่าตัวนี้จะเป็นคราม ออกปักเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าเป็นแบบโทนครามครามนะคะโทนครามคราม ดอกก็จะครามครามจะไม่ค่อย ฉูดฉาดสีชมพูอะไรมากมายนะคะ นี่ ตัวนี้ก็ สองพันแปดร้อย เอ้ย สองพันห้าร้อย เห็นไหมล่ะ <laughs> จะขายแพงให้ลูกค้าแล้วนะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็อยากมีกำไรบ้างนะคะ แต่เราก็ ไม่เอาเยอะเนาะ แบ่งๆกันใช้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ สองพันห้าร้อย บาท มีสามตัวนะคะสำหรับเสื้อผ้ารุ่นนี้ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย เพราะอะไร เพราะว่าผ้าเครือนี้เขาหมดแล้วแม่บอก เครือ ดินทรายภูพานนะคะ ดินทรายภูพาน ดินทรายภูพาน เราไปงาน ของชำร่วยดีกว่าเนาะ เราไปงานเบาๆก่อนดีกว่า ปิ้ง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 มีใครสนใจไหมเอ่ยนะคะ เป็นย่ามนะ เป็นกระเป๋าเก๋ๆ ปรับสายได้นะคะ ปรับสายได้เป็นงานปักนะคะ ปัก ฝ้ายครามนะคะ ตัวนี้เป็นฝ้ายทอมือ สีขาว นะคะ ตัวนี้เป็นงานผ้าเชียงใหม่นะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นงาน โอเคค่ะ ไม่มีปัญหานิดนึงนะคะ อ่าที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 บายบายวอเอเวเอเอวอเอนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ มีตุ๊กตาปลาน่ารักน่ารัก ด้วยนะคะ นี่สะพายแล้วเก๋มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเก๋ๆสายปรับระดับได้นะคะ งานเป็นงานปักดอกไม้ทั้งทั้งใบเลยนะคะ เพื่อนๆ ทั้งใบเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เพื่อนๆคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีนะคะ นี่ด้านในก็ซับอย่างดีเป็นซับผ้าฝ้ายทออย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ น่ารัก เซอร์เซอร์เก๋ๆมากๆเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ มีอยู่สามใบนะคะ รุ่นนี้ รุ่นนี้มีอยู่สามใบ แต่ลายคล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆ ลายคล้ายๆกัน พอดีว่าเหมยยังไม่ได้วัด วัดไซส์กระเป๋านะ เดี๋ยววัดเลยก็แล้วกัน ไปวัดเลยนะคะ
เก้า
น้องก้าวหิวข้าวเหรอลูก ก้าวหิวข้าวเหรอ เดี๋ยวแม่ไลฟ์เสร็จเดี๋ยวพาไปซื้อกับข้าวเนาะ
สีกับ
กว้างอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก้าวอย่าไปเล่นกล้องลูก
บอก
ยาวก็ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะ กว้างยาว สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ สายปรับได้นะคะ เพื่อนๆสายปรับระดับได้ เลขสวยอ่ะ เลข สิบเอ็ด ใบที่สองค่ะ
ทอง
ถ้าสนใจแคปหน้าจอแล้วก็สอบถามทางเพจได้เลยนะคะ ตัวนี้ใบที่สามค่ะเพื่อนๆค่ะ ก้าวอย่าไปหมุนกล้องสิลูกกล้องพ่อจะตก
ของ
นี่นะคะ
มันกัน
งานผ้าทอของเหนือนะคะ ทอมือเหมือนกันนะคะ เป็นฝ้ายฝ้ายทอมือของภาคเหนือนะคะ
ลูกเต่าลูกเต่าไปซีกับเขา
ตัวนี้จะเป็นย่ามนะคะ เป็นย่ามผ้าทอของสกลนครเราเนี่ยนะคะ ตัวนี้เป็นกระตุยนะคะ ย้อมครามนะคะ ย้อมครามเข้ม ลายไก่นะคะ ไก่จีบกัน มีผีเสื้อ มีไก่นะคะ มีซิปนะคะ ไซส์มีซิป ย่าม สลับย่ามนะคะ มีอยู่สองใบนะคะ มีลายเสือกับลายไก่นะคะ เป็นฝ้ายเข็นมือทอมือทั้งพุ่งทั้งยืนเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะสำหรับย่ามสองใบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เพื่อนๆ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ มีผู้สวยๆด้วยเลย เป็นงานปักมือนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทุกชิ้นจะเป็นงานปักมือนะคะ งานที่ร้านของเหมยทุกชิ้นจะเป็นงานปักมือนะคะ แล้วก็จะเป็นผ้าฝ้าย ผ้าฝ้าย ที่คุณภาพ สวยอาร์ต จะเอาความอาร์ตมานะคะ จะจะ art art จะเน้น art art ผ้าทอเหมยก็จะเน้นแบบเข็นมือทอมือนะคะ เน้นแบบเข็นมือทอมือ ส่วนตัวนี้เดชชี่ดอกไม้ งานครามเส้นเล็กนะคะ แล้วปักดอกไม้ทั้งใบเลย รุ่นนี้ปักดอกไม้ทั้งใบเลยนะคะ สายยาวกว่ามาหน่อย นี่ ตัวนี้เดี๋ยวเหมยใส่พู่ให้อยู่นะคะ พอดีใส่พู่ไม่ทันเอามายกก่อนเนาะ จะใส่พู่ตรงนี้ให้อยู่นะ นี่นะคะเพื่อนๆ จะใส่พู่ตรงนี้ให้อยู่ เดี๋ยวเอามายกก่อน <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ ทำงานตัวเองมากเท่าไหร่นะคะ ก็ทำอยู่ ทำอยู่แต่ก็ รุ่นนี้ก็ สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้ก็ สองพันห้าร้อย เหมือนกัน เพราะว่าเขาปักทั้งใบเลย ปักดอกไม้ทั้งใบเลย